ท่านนายก มาถึงช่วงนี้มีใครอยากจะคุยไหมกับสามท่านบนเวทีอยากจะถามอยากอะไรไหมครับ นึกไว้ก่อนนะเขียนขึ้นมาก็ได้นะถ้ายังไม่สะดวกเพราะว่าอยู่ในที่ประชุมใหญ่ เมื่อกี้ท่านนายกประเสริฐได้ พูดขึ้นมาที่ผมอยากจะชี้พวกเราเห็นนิดนึงนะ คือตอนที่เขาเจอผมครั้งแรกๆเขานึกว่าผมเป็นด็อกเตอร์ <laughs> นะ ความรู้สึกนั้นเกิดขึ้นจากเขามีความรู้สึกเหมือนว่าทำไมเรารู้เรื่องรู้ราวอะไรมากมายนะ แต่ในสิ่งที่ประสบการณ์ตรงเนี่ยตัวเองบอกได้เลยว่าตัวเองเรียนรู้จากการลงมือทำตัวเองเคยเรียนเยอะนะ ด็อกเตอร์นี่ไปเรียนแต่กลับมาแล้วเนี่ยนะครับไม่ได้กลับไปต่อเนี่ยนะ แล้วมาพบทีหลังว่าที่เราเรียนไปเนี่ยแหละเป็นเรียนเรื่องที่จริงๆเราไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันเยอะมากเลย นะไอสิ่งที่เราเรียนกับสิ่งที่เราต้องมาใช้จริงเนี่ยนะตอนหลังมาทำงานกับชุมชนมาลงมือปฏิบัติจริงเนี่ยนะครับพบว่าการรู้ที่เมื่อกี้ที่ท่านปลัดพูดถึงรู้ลึกรู้จริงรู้พอเนี่ยนะมันเกิดขึ้นจากการลงมือทำการอ่านการฟังการดูเฉยๆเนี่ยนะครับเหมือนว่าเรารู้แต่เราไม่รู้จริงหรอก ถ้าตราบใดเรายังไม่ลงมือทำ แล้วถ้าลงมือทำแล้วเรามีเครื่องมือที่ต่อไปหลักสูตรจะให้กับพวกเราเนี่ย นะครับ เอาเครื่องมือไปใช้กับสิ่งที่เราเคยทำมาแล้วจะเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราทำมาแล้วเนี่ยมากขึ้น เพราะ ผมเชื่อว่า พวกเราทุกคนมีศักยภาพนะ ศักยภาพคือความสามารถที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวแต่ว่ามันไม่ถูกดึงออกมาใช้ นึกออกไหมฮะเด็กก็มี หลักการนี้หลักการเดียวกันเลยว่าเราจะจัดกระบวนการอย่างไร ให้เขาค้นพบศักยภาพของเขา เห็นคุณค่าเห็นความหมายเห็นว่าเราก็เป็นเราก็คิดได้นี่เราก็เก่งนี่เราก็ทำได้นี่ คนเราเนี่ยถ้าเห็นคุณค่าตัวเองแล้วมันจะมีความสุขถูกไหม นะฮะตอนนี้เด็กทุกคนเนี่ยที่เขาไม่ได้มีความสุขจากภายในก็คือเขายังไม่เห็นคุณค่าตัวเอง นะ อันนี้คือกระบวนการเรียนรู้หลักที่เราใช้เราจะไม่เอาทฤษฎีนำแต่เราจะเอาปฏิบัติแล้วจากปฏิบัติไปสู่เรื่องของหลักการหลักคิด นะเพื่อให้เรารู้ทั้งว่ามันคืออะไรมันทำอย่างไร รู้ว่ามันดีอย่างไรแล้วมันเอาไปใช้ยังไง นะ เพราะฉะนั้นพวกเราเดี๋ยวตั้งแต่บ่ายนี้เป็นต้นไป นะพวกเราจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้แบบบางทีพวกเราอาจจะไม่เคยเรียนอย่างนี้มาก่อนนะ การเรียนรู้แบบที่เอากิจกรรมนำ นะไม่ได้เอาเรื่องทฤษฎีแม้เรานั่งกันปวดหัวเนี่ย นะครับเพราะความเชื่อมั่นในศักยภาพของพวกเรานะ ผมเชื่อว่าทุกคนเรามาถึงจุดนี้เนี่ยจะต้องมีนะครับประสบการณ์ชีวิตมีเส้นทางเดินชีวิตนะครับมีอะไรดีๆอยู่ในตัวเราเยอะเลย นะครับ ที่ถ้าหากมีกระบวนการดีๆจะสามารถดึงพวกเราออกมาและก็สามารถที่เอามาแลกเปลี่ยนให้เป็นประโยชน์กับพวกเรา กับเพื่อนๆไปด้วย นะครับ ใครมีคำถามไหมใครจะเขียนอะไรขึ้นมาถามก็ได้นะ ยังมีเวลาอีกสัก10 นาที เอาอีกรอบหนึ่งไหม <laughs> ระหว่างฟังอยู่นะอยากจะถามอะไรเขียนกระดาษมามีกระดาษไหม ใครจะเอากระดาษยกมือเลยนะครับใช้เขียนกระดาษขึ้นมาถามก็ได้นะครับ ฮะลุกขึ้นยืน เอาไหมได้ยินว่าใครอยากจะถามหรือเปล่าตรงนั้นนะ มีไหม ยังไม่มีนะ <laughs> ที่ลุกขึ้นยืนนี่ไปเข้าห้องน้ำใช่ไหม <laughs> งั้นเอาเรารอบสอง นะครับ
ครับสำหรับ ใน ของหนองอียอนะครับ ในปัจจุบันนะครับขณะนี้ก็คือเรามีแกนนำสภาเด็กและเยาวชนนะครับจำนวน 15 คนที่ ผ่านกระบวนการต่างๆตามหลักสูตรนักถักทอนะครับแล้วก็เราได้เชื่อมภาคีเครือข่ายทั้งภายในแล้วก็ภายนอกด้วยนะครับ เราได้เชื่อมภาคีเครือข่ายในส่วนของสถาบันยุวโพธิชนนะครับซึ่งเป็นกระบวนการที่เราส่ง แกนนำเยาวชนนะครับเข้าร่วมอบรมการเป็นกระบวนกรนะครับ21 วันนะครับซึ่งกลุ่มเด็กเยาวชนเหล่านี้นะครับเมื่อกลับมาจากค่าย 21 วันนะครับเด็กกลุ่มนี้สามารถมาจัดกระบวนการให้น้องๆได้นะครับที่ผ่านมาวันที่ 2 ถึงวันที่ 4 นะครับน้องนะครับจำนวน 10 กว่าคนนะครับสามารถจัดค่ายนะครับ ให้กับรุ่นน้องนะครับจำนวน 90 คน 3 วันติดต่อกันนะครับใช้งบประมาณนะครับ 30,000 บาทนะครับนี่คือ ประมาณ100 คนถ้ารวมวิทยากรนะครับใช้งบประมาณแค่ 30,000 บาทนะครับโดยน้องๆจัดกระบวนการตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มนะครับพอหลังจาก 2 ทุ่มก็ มีการเหมารถไปส่งน้องๆนะครับก็จะจัดอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็น้องๆมีการฝึกการถอดบทเรียนนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราได้ นะครับสิ่งที่เราได้ก็คือเด็กสามารถเปลี่ยนแนวคิด นะครับมีหลายๆคนที่คิดว่าจบม.6 นะครับอยากจะไปเรียน เป็นไกด์นะครับเป็นนักธุรกิจนะครับแต่เมื่อเขาเข้ากระบวนการนี้นะครับเขาได้เรียนรู้สิ่งต่างๆในชุมชนนะครับมีการทำแผนที่เดินดินนะครับมีการทำผังเครือญาติต่างๆเขาเกิดความสำนึกรักชุมชนนะครับมีหลายคนที่เปลี่ยนความคิดที่จะ เรียนอยู่ในชุมชนแล้วก็จะเป็นนักพัฒนาในชุมชนเพราะว่าในปัจจุบันนะครับหนองอียอของเราได้เปิดศูนย์นะครับเขาเรียกว่าศูนย์ภูมิปัญญาชุมชนท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยภูมิปัญญาชุมชนท้องถิ่นนะครับซึ่งเป็นการให้เด็กเยาวชนและก็ผู้ที่สนใจเรียนฟรีในหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาผู้ประกอบการสังคมนะครับซึ่งเด็กๆที่ไม่ได้สนใจเรียนด้านนี้แต่ก็พอช่วงวันอาทิตย์นะครับเขาก็มาเรียนรู้เครื่องมือต่างๆในการทำงานกับชุมชนนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถไปตอบโจทย์ได้ในเรื่องขององค์กรนะครับการประเมินมาตรฐานการปฏิบัติราชการหรือคอทีมที่ผ่านมาด้านที่4นะครับ โครงการของเด็กเยาวชนสามารถตอบโจทย์ได้เกือบทุกเรื่องด้านสาธารณสุขนะครับเด็กก็ไปทำเรื่องการดูแลผู้สูงอายุนะครับเรื่องการศึกษาก็มีการศึกษาหลักสูตรท้องถิ่นนะครับด้านสิ่งแวดล้อมเด็กก็ไปทำเรื่องขยะนะครับ ด้านส่งเสริมอาชีพเด็กก็ไปทำกลุ่มอาชีพนะครับซึ่งกรรมการซึ่งตัวท่านที่4นี่เป็นท่านท้องถิ่นอำเภอนะครับก็บอกว่าอบต.หนองอียอหากินกับเด็กทุกเรื่องเลยนะครับก็ได้ 90% ขึ้นนะครับเพราะว่าเด็กเขาไปทำทุกเรื่องคือเราจัดแค่เรื่องเดียวแต่ไปตอบโจทย์ องค์กรของเราได้เกือบทุกเรื่องนะครับแล้วก็หน่วยงานภายนอกที่เขาได้ก็จะเป็นในเรื่องของเด็กที่หนีเรียนนะครับเด็กที่ออกกลางคัน 3-4 เดือนสามารถกลับไปอยู่ในระบบโรงเรียนได้เนื่องจากเขามีกลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อนของเขา นะครับอันนี้ก็จะเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ในตัวของอบต.เอง ก็มีทีมงานมาช่วยมากขึ้นมีครูมีคุณหมอมีกศน.มาช่วยมีเด็กๆมาช่วยเราก็เบามากขึ้นแล้วก็ทำงานได้เร็วมากขึ้นประสานงานได้เร็วขึ้นครับผมก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับผม
คงมีเวลานะครับ ก็เอาอย่างนี้ครับในส่วนของปลัดเองเนี่ยอายุงานก็ประมาณ17ปีแสดงว่าเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้วแหละ ในส่วนรุ่นกลางประมาณ10ปีนะ ของท่านประมาณรุ่นประมาณ10ปีอายุงานนะครับไม่รู้เชื่อในสิ่งที่ทำแล้วท่านได้ทำในสิ่งที่เชื่อหรือยัง ผมว่าวันนี้ความสุขในการทำงานของท้องถิ่นอยู่แค่นี้ครับ เชื่อในสิ่งที่ตัวเองเป็นหรือยังและได้ทำทุกสิ่งหรือยัง แล้วก็ผลผลิตจากวันนี้เหมือนผมบอกน้องๆที่มาร่วมในโครงการนักถักทอแววตาของเขาวันนี้หม่นมาก คือถูกบังคับมาแล้วกลับอีกวันหนึ่งที่เขาไปถอดบทเรียนในส่วนของผู้ปกครองที่มาด้วยในการร่วมกิจกรรม3ครั้ง4ครั้งเขาไปเห็นแววตาของตาคนหนึ่งซึ่งเมามาส่งลูกทุกวัน เมามาส่งลูกทุกวันแล้วไปพอไปทำร่วมกิจกรรม3ครั้งนี่แกไม่เมา ผมบอกว่าไปดูแววตานั้นพอแล้วเทียบกับแววตาวันนี้คุณหม่นคุณหายกัน ผมเชื่อว่าหายกัน ข้อที่2ก็คือคุณแม่ที่ไม่เคยดูแลลูกเลย แล้วกลับมาเล่านิทานให้ลูกฟังทุกคืนเนี่ย ไปดูตรงนั้นพอแล้วหายกัน วันนี้ซื้อแบบนี้ไม่ได้ในส่วนหลักสูตรทั่วๆไปนะครับเมนูนี้ให้ซื้อแล้วก็ลงมือทำซื้อหลักสูตรนี้ก็คือลงมือทำร่วม นะครับวันนี้แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือ นักถักทอของทีมพวกผมนี่มั่นใจตัวเองมากขึ้นกล้าคิดขยับงานนอกกรอบเยอะขึ้น น้องผอ.กองการศึกษากล้าที่จะทำครัวกลางที่เดียวแล้วส่ง4แห่งซึ่งมันเป็นเรื่องยากมาก ทำที่เดียวแล้วส่ง4แห่งเป็นครัวกลางเราก็วางกันเลยว่าทำที่เดียวที่เทศบาลแล้วใช้รถส่งเนี่ยทำยังไงก็ต้องไปทะเลาะกับผู้ประกอบการทำไงคือเขากล้าคิดนอกกรอบเยอะขึ้น นะครับส่วนที่2ก็คือในส่วนของ น้องรองปลัดเนี่ยก็กล้าคิดนอกกรอบเยอะขึ้นกล้าก้าวมานำเยอะขึ้นในเวทีเยอะขึ้นเป็นคุณอำนวยได้ดีขึ้น นะครับเป็นคุณอำนวยได้ดีขึ้นในส่วนของนักพัฒนาชุมชน วันนี้คิดเขาร้อยเขาทำเรื่องเด็กกับศูนย์เด็กเรื่องเดียวเขาเอาไปร้อยกับงานประจำก็ได้ นักพัฒนาชุมชนเดิมรอจ่ายเบี้ยวันที่1ถึงวันที่10ทุกเดือน วันนี้เขาคิดต่อยอดว่าถ้าเขาจะร่วมกับภาคีเครือข่าย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไม่มีในส่วนคนดูแลผู้สูงอายุเขาทำไงเขาร้อยไปที่โรงพยาบาลท่าตูมท่าตูมไม่มีเขาร้อยถึงโรงพยาบาลมหาราชโคราช เอาคนมาเทรนในการดูแลผู้สูงอายุติดเตียงทำยังไง เอาคนมาดูแลในส่วนผู้สูงอายุติดบ้านทำยังไง นะครับคือทุกๆคนวันนี้คิดใหญ่ทุกคน หลังจากออกจากหลักสูตรนี้คิดใหญ่ทุกคนไม่เคยคิดเล็กผมบอกว่าอย่าคิดเล็ก คิดเล็กก็เหมือนมันย้ำอยู่ในกรอบเดิมก็เลยว่าทุกๆคนนี่มีความสุขเยอะขึ้นแล้วก็เชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำมากขึ้น นะครับแล้วก็มีความสุขกับงานวันนี้มีอยู่2เรื่องก็คือความสุขจากการทำงานอยู่ที่ไหนวันนี้ท่านเปิดใจแล้ว แต่ระหว่าง11เดือนที่จะผ่านไปท่านมาเอาทักษะ แล้วก็สำคัญที่สุดในทักษะท่านจะเรียนไม่สนุกเลยนะครับถ้าท่านไม่กลับไปลงมือทำแล้วเอาปัญหามาแชร์กันเอาความสุขมาแชร์กันแล้วมีอาจารย์เติมเต็มเนี่ยผมว่ามันหาหลักสูตรอย่างนี้ไม่ค่อยได้ในประเทศไทย ที่มีคนตามไป train ท่านถึงพื้นที่ อาจารย์ไป train แม้กระทั่งวิธีนำเสนอนะครับ นำเสนองานต่อ มูลนิธิสยามกัมมาจลอาจารย์ตามให้กำลังใจพวกเราถึงขนาดนี้แล้วก็เราได้วิธี นำเสนอเนี่ยไปนำเสนอในหลายๆงานในรูปแบบของงานผมเชื่อว่าน่าจะเป็นพลังที่จะให้เราได้ขับท่านน่าจะเป็นพลังในการขับเคลื่อนทีมของตำบลแล้วก็ร่องรอยนี่ ทีมผมเปลี่ยนผู้บริหารนะ เปลี่ยนผู้บริหารแต่โครงมันดีไว้ก่อนโครงมันดีในส่วนโครงในส่วนของนักถักทอมีวางกรอบในการทำงานดีผู้บริหารใหม่ก็ต้องมาเอาตามกรอบของทีมเรา ทั้งหมดแล้วก็หนุนเสริมด้วยซ้ำ นะครับหนุนเสริมด้วยซ้ำ ตอนแรกเราก็หวั่นใจผู้บริหารเก่า ผู้บริหารคนเดิมที่ท่าน ในทางการเมืองบางทีมันมีต่อสู้กันแต่ท่านกลับมาด้วยโครงที่มันแข็งไว้แล้วเนื้องานที่มันแข็งไว้แล้วข้อมูลที่มันแข็งแรงไว้แล้วแล้วก็หน้างานที่เคยเปิดที่เคยทำให้เห็นแล้วเนี่ย มันไม่สามารถ ย้อนกลับมาเปลี่ยนแปลงอะไรได้มาก นะครับนี่คือร่องรอยน่าจะได้วางโครงสำหรับนักถักทอแล้วก็นักถักทอทุกคนได้รับการสนับสนุนในหน้าที่การงานทั้งหมด นะครับหน้าที่การงานทั้งหมดมันน่าจะเป็น บันไดที่เขาเห็นทั้งความสุขของตัวเองด้วยแล้วก็ความสุขของชุมชนด้วยแล้วก็ความสุขของภาพรวมของในหน้างานในหน้าที่การงานก็ด้วยน่าจะวันนี้น่าจะวินวินกันทุกฝ่าย ในการขยับงานก็ พอมาขยับงานร่วมกับอาจารย์ก็ได้เห็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือร้อยในเรื่องที่ทำประจำแล้วแปลงมาผมเรียนรู้ทฤษฎีของ การทำงานของสมเกียรติในเรื่อง การร้อยกิจกรรมกับให้เรื่องเยาวชนเป็นตัวเดินเรื่องนี้เราเอาไปปรับทำทั้งหมดวันนี้เรามีทีมเยาวชนอยู่อีกประมาณ70กว่าคนที่เราจะเอาไปร้อยวางปฏิทินปี58ทุกเรื่องเยาวชนเป็นตัวเดินใกล้ๆน้องอีโยก็ได้เรียนรู้กับเพื่อนเรียนรู้กับกรรมการ เยาวชนที่วัดดาว สุพรรณบุรีเราเรียนรู้ยังไงเรียนรู้ในการทำฐานกิจกรรมโดยเอาชุมชนมาร่วมโรงเรียนครอบครัวกับตำบลมหาดไทยอ่างทองเราได้เรียนรู้กับเพื่อนวันนี้เราได้เรียนรู้กับเพื่อนต่างภาคคละเคล้ากันไปแล้วเรามี ได้เพื่อนได้เป็นครูเราด้วยเราก็ได้เรียนรู้สิ่งดีๆผมเชื่อว่าหาโอกาสอย่างนี้ไม่ได้ในหลักสูตรอื่น ผมให้กำลังใจท่านครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับผมก็ ให้กำลังใจนะทุกคนนะครับอย่างน้อยๆก็ ท่านผู้บริหารก็เปิดใจแล้วล่ะ นะครับ แต่ว่า อยากให้พวกเรา ในช่วงบ่ายเนาะทานข้าวเที่ยงเสร็จแล้วเนี่ยก็อยากให้พวกเราเทน้ำออกจากแก้วน้ำเก่าๆออกจากแก้วออกบ้างนะครับ สักไม่ถึงครึ่งแก้วก็ไม่เป็นไรนะครับพอที่จะเติมสิ่งใหม่ๆเข้าไปได้บ้างนะครับพอท่านได้เริ่มสตาร์ทการเข้ากระบวนการแล้วเนี่ยผมว่าท่านจะมีความสุขนะครับกับการเรียนรู้ตรงนี้นะครับ ท้องถิ่นเราเนี่ยนะครับ ในแต่ละพื้นที่ก็คงไม่แตกต่างกันนะครับบริบทนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ภูมิรู้ภูมิปัญญานะครับอะไรต่างๆที่มีอยู่ในพื้นที่นะครับแต่ละพื้นที่เนี่ยนะครับไม่ต่างกันนะครับไม่ต่างกันเพราะนั้นเราจะทำอย่างไรที่เราจะไป เชื่อมร้อยนะครับบุคคลเหล่านั้นให้เข้ามา ทำงานร่วมกับเราให้ได้ นะครับจากเดิมการประสานงานของท้องถิ่นเนี่ย จนณปัจจุบันนี้นะครับจนณปัจจุบันนี้เนี่ยผมว่าแต่ละอปทเนี่ยไม่แตกต่างกันนะครับเราประสานกับภาคีข้างนอกเนี่ยเราจะใช้หนังสือราชการเป็นส่วนใหญ่เนาะนะครับในการส่งหนังสือราชการไปตามผู้ใหญ่บ้านไปตามกำนันไปตามหน่วยงานราชการต่างๆนะครับเราจะใช้หนังสือราชการเป็นส่วนใหญ่ นะครับแต่จุดอ่อนของหนังสือราชการก็คือเป็นลายลักษณ์อักษรที่บางครั้งไม่สามารถอธิบายรายละเอียดนะครับของกิจกรรมที่เราจะทำได้อย่างครอบคลุม นะครับแต่หลักสูตรนักถักทอนี้นะครับก็เหมือนกับ เรามองภาพของ อวนนะครับอวนที่ดักปลาเนี่ยครับอวนดักปลานะครับ ก่อนที่จะมาเป็นอวนก็คือเส้นด้ายเส้นหนึ่งนั่นเองนะครับ แต่ก็มีผู้ที่ภูมิปัญญานะครับที่มีความรู้เรื่องนี้ก็นำเส้นด้ายแต่ละเส้นด้าย นะครับจาก1เส้นด้าย2เส้นด้ายเป็นร้อยเส้นด้ายเนี่ยนะครับมาถัก มาร้อยนะครับผูกเป็นปมเป็นตาข่าย นะครับ จากเส้นด้ายเส้นเดียวไม่สามารถไปดักปลามาเป็นอาหารได้เนี่ยเมื่อนำมาถักทอร้อยเป็นอวนเป็นตาข่ายแล้วก็สามารถนำไปดัก ปลา ดักอะไรได้ต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นหลักสูตรนักถักทอชุมชนก็บอกในตัวอยู่แล้วว่าเราเรียนรู้เพื่อลงไปถักร้อยนะครับภูมิปัญญาหรือว่าสิ่งที่มีอยู่ในพื้นที่ชุมชนเราเนี่ยนะครับให้เข้ามาทำงานเคียงคู่ไปกับองค์กรของเรานะครับอปท.ของเรา นะครับเพราะว่า ผมเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของพี่น้องพนักงานราชการนะครับของอปท.นะครับว่าทุกคนมีความรู้ความสามารถนะครับเพียงพอนะครับแต่เราจะทำอย่างไรล่ะนะครับกับการที่จะไปดึงความรู้ความสามารถของบุคคลอื่นนะครับเข้ามาช่วยกันในการขยับขับเคลื่อนนะครับในการพัฒนาตำบลของเรานะครับให้ เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืนให้ได้ ผมให้นโยบายกับน้องๆพี่น้องข้าราชการผมอย่างนี้ครับว่า อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้ทำงานแล้วสร้างกระบวนการให้เกิดขึ้นให้ได้ในชุมชน นะครับเมื่อกระบวนการเกิดขึ้นในชุมชนและเกิดความเข้มแข็งแล้วเนี่ย นายกจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันใครเข้ามาก็ตาม นะครับไม่สามารถที่จะไปล้างกระบวนการที่เกิดขึ้นในชุมชนได้นะครับ ได้เพราะว่ากระบวนการในชุมชนจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของเขา นะครับวิถีชีวิต ต่างๆกระบวนการต่างๆนะครับกระบวนการพัฒนากระบวนการคิดกระบวนการอะไรต่างๆเกิดขึ้นในชุมชนแล้วเนี่ยนะครับสุดท้ายผู้บริหารจะถูกเปลี่ยนมากี่คนกี่คนก็ต้อง นะครับ ก็ต้องทำตามนะครับตามกระบวนการที่ชุมชนได้ดำเนินการอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตำบลเมืองลีงของผมก็เลยได้ เริ่มกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งขึ้นมาเพื่อสอดรับกับกระบวนการของเด็กนะครับเพราะว่าเราจะพัฒนาเฉพาะแกนนำเด็กเยาวชนไปแต่เพียงลำพังโดยเราไม่ได้พัฒนาผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่ในชุมชนเลยเนี่ยนะครับมันสอดรับกันไม่ได้ เด็กทำงานผู้ใหญ่บางคนไม่เข้าใจก็บอกว่ามันทำอะไรเด็กกลุ่มนี้มาทำอะไรทำแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับผมเลยได้พัฒนาในรูปของสภาผู้นำ ชุมชนนะครับขึ้นมาอีกสภาหนึ่งนะครับทำงานเคียงคู่กับสภาอบต.ทำงานเคียงคู่กับสภาเด็กและเยาวชนนะครับซึ่งสภาผู้นำชุมชนอันนี้ก็จะมาจากผู้นำทุกสาขาอาชีพนะครับจะเข้ามาสู่สภาผู้นำนี้ นะครับจากนั้นก็จะพัฒนาขึ้นมาเป็นสภาผู้นำ ตำบล เข้มแข็งนะครับของตำบลเมืองลีงนะครับปัญหาทุกเรื่อง ความต้องการทุกอย่างนะครับจะเข้าสู่กระบวนการของสภาผู้นำตำบลนี้ก่อนกลั่นกรองกันจนเสด็จน้ำแล้วนะครับถึงจะ นำเสนอเพื่อ ขอรับงบประมาณจากสภาอบต.นะครับเป็นขั้นเป็นขั้นอย่างนี้ไป นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้กำลังใจ พี่น้องเรานะครับพี่น้องเราทุกคนนะครับที่เข้าสู่กระบวนการหลักสูตรนักถักทอชุมชนนี้นะครับก็ให้กำลังใจว่าบางครั้งนะครับถ้าไปเจออุปสรรคปัญหาเกิดความท้อแท้ท้อถอยบ้างนะครับก็ขอให้พวกเราอดทนนะครับอดทนกับการทำงานเพื่อสร้างบุญกุศลนะครับให้กับประเทศของเรานะครับเพราะว่าทุกวันนี้ประเทศของเรา ได้รับ อานิสงส์จากความคิดที่ หลากหลายและเกิดกระบวนการความขัดแย้งนะครับขึ้นมาสร้างให้ประเทศชาติของเราบอบช้ำค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามาสร้าง ต้นกล้านะครับเมล็ดพันธุ์ต้นกล้าใหม่นะครับต้นไม้ต้นใหม่นะครับแล้วเราบ่มเพาะพวกเขานะครับรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยนะครับเพื่อจะเติบโตเป็นต้นไม้ที่แข็งแกร่งนะครับในอนาคตและพร้อมที่จะผลิดอกออกผลนะครับให้ประโยชน์ให้ร่มเงานะครับกับคนอื่นให้ร่มเงากับประเทศชาตินะครับก็ขอให้เรามองถึงบุญกุศลที่เราได้ทำนะครับบางครั้งเหนื่อยบ้างอะไรบ้างก็อดทนนะครับอดทนเอานะครับก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับวันนี้ก็ขอให้กำลังใจอีกครั้งครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านนายกนะครับ เราก็ได้ยินคนที่เขาสมมติว่าเป็นขนมก็ได้กินขนมมาแล้วแต่เรายังไม่ได้กินนะฮะเขาก็มาพูดเราฟังว่าขนมนั้นมันดีมันอร่อยอะไรอย่างไร ที่เหลือก็คือหน้าที่ของหลักสูตรที่ยังพาให้พวกเราไปสัมผัสสิ่งที่ท่านทั้งสามได้พูดนะครับ สรุปโดยสำคัญก็คือว่าหลักสูตรนี้พยายามที่จะพวกเราให้ไปสัมผัสกับความหมายของคนสำราญงานสำเร็จ แล้วเราเติบโตไปกับงาน นะ แล้วก็ มีส่วนช่วยนะครับเป็นบุญกุศลก็คือทำให้เยาวชนกลายเป็นพลังของท้องถิ่นแทนที่จะเป็นภาระ นะเช่นปัจจุบันนะฮะ ซึ่งจะเป็นบุญกุศลมหาศาลเลยและก็กระบวนการที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันเนื่องจากมันเป็นเรื่องเด็กและเยาวชน นะครับเพราะฉะนั้นบางคนจะมีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วลูกกำลังอยู่ในวัย นะครับสิ่งที่ได้เรียนรู้เนี่ยมันไม่ใช่เรียนรู้เพื่อไปประโยชน์ของ สาธารณะอย่างเดียวนะมันยังเป็นประโยชน์กับครอบครัวของเราเองด้วย นะครับ ก็ ที่คุณสมเกียรติพูดเมื่อกี้ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งมูลนิธินะท่านก็บอกว่าภาคีมีเยอะเนาะพอเราเริ่มทำงานจริงๆแล้วถึงภาคปฏิบัติแล้วเนี่ยเราจะเชื่อมร้อยภาคีลงไปเป็นเพื่อนร่วมทำงานกับพวกเราอีกเราไม่ได้ทำงานโดดเดี่ยวนะครับ เราทำงานกันเป็นทีมหลักสูตรก็ถือว่าความสำเร็จของพวกเรามันก็คือความสำเร็จของหลักสูตร ถ้าหลักสูตรไม่สามารถทำให้พวกเราทำงานได้สำเร็จถือว่าหลักสูตรล้มเหลว นะครับก็ถือว่าเราไม่ได้แบ่งส่วนกันเราถือว่าเราอยู่ในทีมเดียวกันนะในช่วยกันทำนะครับท่านทั้งสามยังอยู่กับเราวันนี้และพรุ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นนอกรอบหลังไมค์ใครอยากจะถามอะไรก็ได้นะครับพอดีตอน